สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีที่ทางด้านคุณอัจฉริยะ ได้มาดีเบตกับพระอาจารย์พลนะคะ และคุณสันตติกุลก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ถึงชัยพล ที่ได้มีการ พูดถึงอัจฉริยะและพระพลนะคะ คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จำเลยพลไม่สลด ฟาดลุงอัด พร้อมถามพระพล ที่พูดหมายถึงใคร ไปได้ยินมาจากใคร ผมตัดมาให้อ่านบางส่วนจากช่อง ค่อยบอกเจ้าแล้ว ที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ ลุงดูแล้ว ที่พระอาจารย์พล ดีเบต กับอะไรนะ ใครนะ กิ้งกือบอ หรือว่าที่เกิดจากท่อน้ำทิ้งหรือเปล่า ลุงจำไม่ได้ เกิดจากท่อน้ำทิ้ง ดูแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่พระอาจารย์พูดถึงใคร หมายถึงใคร แล้วข้อมูลที่พูดได้ยินมาจากใคร ใครมีความคิดเรื่องแบบนี้ คุณสันตติกุลยังได้มีการบอกอีกว่า นาทีโผล่กลางไลฟ์สดของพระพลเมื่อคืน บอกเวลานี้ไม่ใช่เวลามาไลฟ์สด เพราะดึกแล้ว พร้อมบอกขอถอยและประกาศยืนข้างจำเลยพล หลังจากที่พระพลดีเบตกับลุงอัดเสร็จ พระพลได้ขึ้นไลฟ์สด ท่ามกลางการถูกตำหนิอย่างหนัก จาก เอฟ ซี ของจำเลย ที่เม้นเข้ามาว่า ต่อว่า ผมขอถอยนะ นาทีซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสนิทของพระพล ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกัน บอกว่า พอเถอะครับ ดังแล้วครับ ดึกแล้ว จำวัดเถอะครับ เวลานี้ไม่ใช่เวลาไร้สด มันดึกแล้วครับ พระอาจารย์จำวัดเถอะครับ มันดึกแล้วครับ และคอมเมนต์สุดท้าย ผมขอถอยนะครับ หลังนาทีคอมเมนต์ ได้มีลูกศิษย์ของพระพลรายหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่า ขอให้นาทีใจเย็นๆ ประกาศยืนข้างลุง นาทีได้ขึ้นไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ ขณะที่ขับรถ กลับมากกอก โดยบอกว่า วันนี้เป็นบทเรียนราคาแพงให้ลุงป้ายังไง ผมยังยืน ข้างป้ากับลุงถึงใครจะถอยก็ตามฝากถึงยูทูบเบอร์บ้านกกอก ผมยังเป็นนาทีคนเดิม พระพล ทำคนร้องไห้ทั่วโลก พระอาจารย์คงมีมุมมองของท่าน ถ้าพูดอะไร ที่ทำให้ เอฟ ซี ไม่สบายใจ ผมขอโทษแทนพระอาจารย์ด้วยผมเป็นแค่ลูกศิษย์คนหนึ่งที่ไปไปมามาวัดด่านพระอินทร์ทำบุญกับท่านมาหลายปี ท่านทำคนร้องไห้ทั่วโลก แต่ต้องนับถือการตัดสินใจของท่านส่วนผมกับคุณอยู่ยังจะยืนเคียงข้างลุงอยากจะช่วยลุงให้ไปถึงฝั่งไม่ได้มาเกาะกระแสลุง ท่านก็คงจะไม่มายุ่งแล้ว ท่านประกาศออกมาแล้วถามว่าผมเสียใจไหม ก็เสียใจแต่ว่ายอมรับการตัดสินใจของท่าน ทุกคนก็เครียดกันหมด แต่ให้รู้ไว้ว่าค่อยบอกเจ้าแล้วมีศักดิ์ศรีพอไม่ได้กลัวอะไรถ้าเราทำถูก เราต้องกลัวอะไร ถ้าผมกลัวผมไม่มาอยู่กกอกเราไม่ได้ทำผิดใครจะมาขู่จะมาว่าอะไร อุดมการณ์ผมยังเหมือนเดิม พูดครั้งนี้ครั้งเดียวจะไม่พูดอีก ประกาศไว้ตรงนี้ผมจะอยู่เคียงข้างลุง จนกว่าลุงจะเอ่ยว่านาทีไม่ต้องอยู่แล้ว ที่มาไม่ได้มาเกาะกระแส เป็นช่วงที่ผมเพลินกับการทำ YouTube พระอาจารย์ถอยแต่ผมไม่ถอยนะ เอฟ ซี ใจตรงกัน ไม่พูดเยอะนะ ถึงพระอาจารย์ถอยแต่ค่อยบอกเจ้าแล้วยังอยู่แน่นอน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เกาะจำเลยแน่นๆนะทุย ความโลภความหลงความงมงายความไม่รู้จักพอ คือตกนรกทั้งเป็น คนเราถ้าไม่รู้จักทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่มีสติปัญญาคิดดีทำดีเกิดมากี่ชาติกี่ภพก็ไม่แตกต่างกับหมา ที่คอยเลียแข้งเลียขาไปเรื่อยๆที่อยู่ก็เพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ ก็คงไม่อยู่สินะ ยืนข้างๆให้ถึงที่สุดล่ะอย่าเพิ่งทิ้งมันล่ะรักษาคำพูดด้วยนะ เพราะถ้าทิ้งไป คือหมาเลยนะ ยิ่งเมียกำลังท้องต้องระวังผลกรรมจะตกไปที่ลูกมึงกำลังช่วยคนที่เป็นจำเลยฆ่าเด็กระวังด้วย ไม่ตาสว่างกันก็ไม่รู้ ว่ายังไงกันแล้ว เอฟ ซี ข้างไข่ทั้งหลายความชิบหายกำลังจะมาเยือน ไอ้นาที มึงไปพร้อมกันกับไอ้ผวยเลย ก็พระพลขายครีมให้ไอ้นาทีไม่ได้นี่ รวมตัวกันตายหมู่ฮ่าฮ่าฮ่า มึงก็อยู่สิ อย่าใช้มันเป็นหุ่นเชิด เพราะรู้ว่า เอฟ ซี ที่รักจำเลยก็เยอะไง ถ้าไม่มีผลประโยชน์พวกมึงจะเข้ามาทำแพะ ทำแกะอะไร เรื่องคดีก็ช่วย ขี้เกลืออะไรไม่ได้ มาอยู่ก็แค่เกราะเขาทำมาหาแดกแค่นั้นแหละ ทุย แตกแบบนี้จะมีไร รัวรัวออกมาอีกเยอะ กรรมกำลังทำงาน แครอทเริ่มตาสว่างแล้ว และเห็นจุดจบแบบลาเต้ หากยังสนับสนุนแก๊งนี้ถอยดีกว่า แครอทใหม่ๆ อาจช่วยด้วย อาจช่วยด้วยใจที่ไม่ทันคิด วันนี้ทุกอย่างเริ่มไม่ตรงกับที่คิด จะไปเปลืองตัวผ้าเหลืองร้อนทำไม ศิษย์คนอื่นๆคนดีๆคงตักเตือนพระอาจารย์ขอขมาอโหสิกรรมกับศาสนา ขอให้จริงนะคะ ยานแม่กำลังจะแตกต่างคนต่างมีมีดไว้แทงข้างหลัง ถ้าดีจากเนื้อแท้คนพวกนี้ไม่มารวมกันแบบนี้หรอกครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ